สวัสดีครับ ผมดิว Scalperman นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ ไปเก็บสถิติของ Gold Hunter นะครับ อี พี ที่สองนะครับ ใน Time Frame ห้า นาทีนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะตั้ง อาร์ อาร์ นะครับ เท่ากับ อี พี แรกนะครับ ก็คือ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง ที พี ห้าร้อย นะครับ เอส แอล ห้าร้อย นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าจะ ที พี ทั้งหมดกี่ไม้นะครับ และ เอส แอล ทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ รอติดตามชมกันได้เลยครับ โอเคนะครับทุกคน ออเดอร์แรกของเรานะครับ คือตอนนี้เนี่ยถ้าเรามองจากทองคำนะครับ ใน time frame ใหญ่นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย time frame ใหญ่เนี่ยมีการ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนดูนะครับ เอาเป็นสี่ชั่วโมงนะครับ คือสี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เนี่ย ถ้าเรามองจากระยะแค่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็คือยังเป็นช่วงขา sell นะครับ แล้วถ้าเราจะเล่นสั้นกันเนี่ย ใน time frame ห้านาทีนะครับ ใน time frame ห้านาทีนะครับ มีการยกตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเราไปดู time frame ใหญ่นะ เราจะเห็นว่าตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับ จะคือต้านนะครับ สองพันหกร้อยห้าสิบสี่ นะครับ จะเป็นต้านของ time frame สี่ชั่วโมงเนาะ ถ้าเราจะเล่นสั้นใน time frame ห้านาทีเนี่ย ตอนนี้นะครับ มีการเกิดสัญญาณของ Gold Hunter ขึ้นนะครับ พร้อมกับตัวของ เอส ดี Mean นะครับ ขึ้นไปแตะบริเวณเส้นสีส้มนะครับ หรืออยู่บริเวณเส้นสีเขียวกับเส้นสีส้มนะครับ เราก็จะลองออกออเดอร์นี้ดูนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วนะ Gold Hunter นะครับ อย่างที่ผมเคยทำคลิปสอนไปเนาะ ก็คือน้องก็ใช้ได้กับสภาวะตลาดที่เป็น sideway นะครับ แล้วก็ swing high swing low นะครับ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยกราฟนะครับยังไม่ได้เป็น sideway มากขนาดนั้นนะครับ ในช่วง time frame ห้า นาทีเนี่ยก็ยังมีสวิงขึ้นลงให้พอได้เล่นนะครับ ดังนั้นแล้วตรงนี้นะครับ ผมจะลองออกออเดอร์นะครับ ห้าร้อย point นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี สอง เนาะ ผมก็จะตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับ ที พี ห้าร้อย เอส แอล ห้าร้อย นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็มีการย่อตัวลงมานะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณครึ่งทางนะครับ เพราะว่าใน time frame สามสิบ นาทีเมื่อกี้สักครู่นะครับ มีการเกิดสัญญาณของ Gold Hunter นะครับ เด้งเข้ามาใน Discord ของผมนะ เพราะว่า Gold Hunter น่ะจะแจ้งเตือนที่ Discord นะครับ ใน time frame สามสิบ นาทีเนี่ยมีการเกิดสัญญาณ sell นะบริเวณตรงเส้นของเส้นบนไลน์นะครับ ก็มีโอกาสที่ใน time frame ห้า นาทีของเราเนี่ยระยะสั้น ห้าร้อย point นะครับ ก็อาจจะลงมาแตะ ที พี ของเราได้นะครับ ตามแผนที่เราได้วางกันไว้นะครับผม ตอนนี้นะครับ มีการเกิดสัญญาณขึ้นใหม่นะครับ แล้วผมจะยังไม่เข้าออเดอร์นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเส้นของ เอส ดี มีนะครับ ควรจะรอให้น้องเนี่ยย่อลงมาถึงบริเวณเส้นสีเขียวก่อนนะครับ มันอาจจะลงมาช่วงบริเวณประมาณนี้นะครับ แล้วก็เกิดสัญญาณใหม่อีกหนึ่งรอบที่เป็นสัญญาณ buy นะครับ หรือถ้าขึ้นไปเลยเนี่ยเราก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าจะเอาชัวร์แบบจริงๆเนี่ยก็คือควรให้น้องย่อลงมาก่อนนะครับ ส่วนออเดอร์แรกของเราตามที่เราตามสัญญาณ sell ณตรงนี้นะครับ คือเนี่ยกราฟจะมีการเด้งขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็เราก็เลย sell ณบริเวณตรงนี้ ซึ่งเราตั้งไว้ ที พี เท่ากันนะครับ ที พี ห้าร้อย เอส แอล ห้าร้อย ตอนนี้ก็ลงมาแตะ ที พี เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ออเดอร์แรกเราก็ ที พี ห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวเรารอออเดอร์ที่สองกันนะครับว่าน้องเนี่ยจะสามารถลงมาตรงบริเวณเส้นสีเขียวได้หรือไม่นะครับ แล้วเราจะรอเข้าตรงบริเวณตรงช่วงนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้กราฟมีการย่อตัวลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะออกออเดอร์นะตรงนี้เลย เพราะว่าในระหว่างที่ออกออเดอร์เนี่ย ถ้ากราฟจะย่อลงมานะครับ ให้ลงบริเวณตรงเส้นสีเขียวของ เอส ดี มีเนี่ย คือเราก็ยังมีโอกาส คือเรายังโดนลากได้นะครับ เพราะว่า เอส แอล เราห้าร้อยนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าเราจะโดนลาก การลงไปแตะเส้นเขียวเนี่ยก็ถือว่าลากได้นะครับ อ่า เราจะออกออเดอร์นะปัจจุบันเลยนะครับ แล้วก็ตั้งไว้ที่ ที พี ห้าร้อย นะครับ เอส แอล ห้าร้อย นะครับ โอเค ถ้าเราจะโดนลากเนี่ย อย่างน้อยอ่ะ กราฟก็จะวิ่งลงมาช่วงประมาณนี้นะครับ ถ้ากราฟลงย่อลงมาตรงบริเวณเส้น เอส ดี Mean เส้นสีเขียวเนี่ย ก็จะอยู่ตรงช่วงบริเวณประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ห้าร้อย จุดของ เอส แอล เราเนี่ย ก็ยังโดนลากได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าออเดอร์นี้จะ ที พี หรือไม่นะครับ
มาต่อที่ออเดอร์ที่สองนะครับ ผมจะขออนุญาตพี่ๆทุกๆคนนะครับ อัดใน iPad นะครับ โอเค ก็ออเดอร์ที่สองนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่าจะไปถึงไหมนะครับ โอเคนะครับ ก็ลงมาแตะ เอส แอล ก่อนนะครับ กราฟมีการเด้งขึ้นไปนะครับ ประมาณครึ่งทางนะครับ ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ มีการย่อลงมานะครับ ตามที่เส้นของ เอส ดี มีนะครับ ตรงช่วงบริเวณตรงเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับ มีการย่อลงมานะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ ครึ่งทางนะครับ แต่ว่ากราฟเนี่ยมีการมีการย่อลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ลงมาแตะ เอส แอล เรานะครับ ก่อนที่จะเด้งขึ้นขึ้นไปแตะนะครับ ที พี นะครับ แต่ก็ออเดอร์นี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือแพ้แบบสมศักดิ์ศรีนะครับ เพราะว่าเราทำตามแผนนะครับ ตั้ง ที พี เอส แอล นะ ไม่มีการเลื่อน เอส แอล นะครับ ก็คือทำตามแผนนะครับ ดังนั้นไม่เป็นไรนะครับ รอดูออเดอร์ต่อไปครับ มาต่อที่ออเดอร์ที่สามนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ มีการเกิดสัญญาณ buy ขึ้นนะครับ ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบ นะครับ ผมก็จะขออนุญาตอัดใน iPad เช่นเดิมนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยอยู่ด้านนอกนะครับ ก็เลยพอเกิดสัญญาณปุ๊บเนี่ย ผมก็เลยเอาขึ้นมาอัดให้กับพี่ๆทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้ง ที พี เท่าเดิมนะครับ ห้าร้อย นะครับ เอส แอล ห้าร้อย นะครับ ถ้าเราดูจากเส้น เอส ดี มี นะครับ เราจะเห็นว่ากราฟนะครับ ยังไม่ได้ย่อลงมาตรงบริเวณเส้นสีเขียวนะครับ ที่จริงแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะออกออเดอร์แบบไม่ต้องโดนลากนะครับ มากนะครับ เราควรที่จะออกบริเวณตรงเส้นสีเขียวนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ กราฟอาจจะต้องย่อลงมาก่อนนะครับ ตามที่ผมทำ อ่า เครื่องหมายไว้นะครับ อ่า ย่อลงมานะครับ แล้วก็อาจจะค่อยเด้งขึ้นไปแตะ ที พี นะครับ อืม แต่ว่าที่ผมออกออเดอร์ณตรงนี้ก่อนนะครับ ที่ผมตั้งออเดอร์ไว้เนาะ ก็คือว่าเราตั้ง เอส แอล ไว้ ห้าร้อย นะครับ เรายังมีโอกาสที่จะโดนลากได้นั่นเองนะครับ ก็เลยตั้งออเดอร์ณตอนที่สัญญาณบอกเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็กราฟมีการย่อลงมานะครับ พอย่อลงมาตรงบริเวณตรงเส้นสีเขียวนะครับ เกือบโดนเส้นสีเขียวนะครับ แล้วก็มีการเด้งขึ้นไปนะครับ แตะ ที พี นะครับ แล้วก็ทะลุ ที พี ของเราไปเลยนะครับ ซึ่งตอนที่ผมอัดหน้าจอนี้ไว้นะครับ ก็ตอนนี้น้องก็ขึ้นไปถึง หนึ่งพันสามร้อย point นะครับ ก็ออเดอร์นี้ก็ ที พี นะครับผม ต่อไปเป็นออเดอร์ที่สี่นะครับ ก็เราจะเห็นสัญญาณ buy เกิดขึ้นนะครับ ผมก็จะตั้งเหมือนเดิมนะครับ ที พี ห้าร้อย เอส แอล ห้าร้อย นะครับ เราจะเห็นตรงส่วนของสัญญาณนะครับ ว่าอยู่ตรงบริเวณนอกของเส้น borderline นะครับ แล้วก็เส้นตัวของ เอส ดี มี เนี่ยไปแตะตรงบริเวณเส้นสีเขียวนะครับ ตรงสัญญาณเกิดพอดีเลย แล้วก็ผมก็เลยออกสัญ อ่ะ ออกออเดอร์นะครับ ไปตรงช่วงณกราฟปัจจุบันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมารอดูกันนะครับ ว่าออเดอร์ของเราเนี่ยจะ ที พี หรือไม่นะครับ แต่ว่าออเดอร์ก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ผมไม่ได้เปิดกราฟขึ้นมานะครับ เพราะว่าผมอยู่ข้างนอกนะครับ ก็น้องนะครับได้ทำการวิ่งนะครับ ไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย point นะครับ เกิดสัญญาณ sell นะออเดอร์นั้น แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะรอดูออเดอร์นี้กันของเรานะครับ ว่าจะ ที พี หรือไม่นะครับ ออเดอร์ที่สี่ของเรานะครับ ก็ทำการนะครับ ขึ้นไปแตะ ที พี เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วก็มีการพุ่งเหนือ ที พี ขึ้นไปนะครับ ประมาณ สามร้อย point ก็คือวิ่งขึ้นไปประมาณ แปดร้อย point นั่นเองนะครับ แต่ว่าออเดอร์นี้เนี่ยเราก็ ที พี นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารอดูออเดอร์สุดท้ายของเรานะครับ ว่าจะ ที พี หรือ เอส แอล นะครับ แล้วเราก็จะสรุปกันนะครับ ออเดอร์สุดท้ายของเรานะครับ ผมนะครับมีการออกออเดอร์ไปก่อนนะครับ ก็คือมีการตั้ง ที พี เอส แอล ห้าร้อย ไปก่อนนะครับ ที่จะอัดหน้าจอนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ real เหมือนคลิป อี พี ที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยใช้ iPad อัดนะครับ แล้วค่อยมาพากย์เสียงทีหลังนั่นเอง ส่วนออเดอร์นี้นะครับ กราฟเนี่ยมีการย่อลงไปตรงเส้น เอส ดี บี นะครับ ตรงบริเวณเส้นสีเขียว และเกิดสัญญาณ buy นะครับ ก็ออกเป็นออเดอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าออเดอร์นี้สุดท้ายของเราเนี่ยจะ ที พี หรือไม่นะครับ ออเดอร์สุดท้ายของเรานะครับ ก็ทำการแตะ ที พี เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เราจะเห็นนะครับว่ากราฟเนี่ยมีการย่อลงมานะครับ แต่จะเห็นว่า เอส แอล ห้าร้อย ของเราเนี่ยก็ยังช่วยเหลือเราได้นะครับ คือมีการย่อลงมาแต่ว่าย่อไม่ถึง เอส แอล นะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นไปแตะ ที พี นะครับ ออเดอร์นี้ก็ ที พี ห้าร้อย point นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับว่าทั้งหมด ห้า ออเดอร์เนี่ยเราได้กำไรไปเท่าไหร่กี่ point กันบ้างนะครับ โอเคครับ ก็สรุปนะครับ การเก็บสถิติของ Gold Hunter นะครับ อี พี ที่สองเนี่ย ออเดอร์แรกของเรานะครับ บวกนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย point นะครับ ออเดอร์ที่สองนะครับ ติดลบ ห้าร้อย point นะครับ เพราะว่าลงไปแตะ เอส แอล แล้วค่อยพุ่งขึ้นไปแตะ ที พี นะครับ ออเดอร์ที่สามนะครับ บวกที่ ห้าร้อย point ครับ ออเดอร์ที่สี่ บวกที่ ห้าร้อย point และสุดท้ายนะครับ บวกที่ ห้าร้อย point ครับ ผลรวมทั้งหมดนะครับ เป็นที่ หนึ่งพันห้าร้อย point นะครับ ก็นะครับ ผมคิดว่าโอเคนะครับ เพราะว่าเราเทรดใน ห้า ออเดอร์เนี่ย เราแพ้แพ้เพียงแค่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เทรด ที่กดออเดอร์นะครับตาม Gold Hunter เนี่ยกด หนึ่ง วันนะครับ กด ห้า ครั้งเนี่ยกำไรนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน point ถึง สองพัน point เนี่ยผมคิดว่าแบบนี้ก็ work นะครับในการเทรดในแต่ละวันนะครับ ประมาณ พัน point ขึ้นไปเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็สรุปประมาณนี้นะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเก็บสถิติ Gold Hunter ใน อี พี ที่สองนะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็จะเห็นว่านะครับผมนะไม่ได้มีการ backtest นะครับเพื่อไปตั้งเก็บออเดอร์ณราคาในอดีตนะครับ แต่ว่าผมเลือกที่จะตั้งออเดอร์ณราคาปัจจุบันที่มีการเกิดสัญญาณขึ้นณตอนนั้นเลยนะครับ ก็เพราะว่าผมเนี่ยต้องการความ real นะครับ แต่เรื่องของ backtest นะครับในอดีตเนี่ยการใช้ Gold Hunter เนี่ยผมก็มีข้อมูล backtest นะครับในรายปีนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีเป้าหมายในการเทรดและต้องการที่จะใช้เครื่องมือ Gold Hunter นะครับไปโยงเข้ากับเป้าหมายนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์นะครับมาพูดคุยส่วนตัวกับผมได้เลยนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ